สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีเมษในเดือนพฤษภาคม คลิปนี้เราก็มาดูดวงรายเดือนกันต่อ ในเดือนนี้ดาวอังคารดาวประจำตัวคุณสถิตอยู่ที่ภพวินาศทำให้คุณจะมีโลกส่วนตัวสูง อยากอยู่เงียบๆ อาจจะทบทวนเรื่องราวของตัวเอง ทบทวนจิตใจตัวเอง บางทีคุณเบื่อนะเหนื่อยเบื่อกับอะไรรอบข้างรอบตัวก็เลยไม่อยากวุ่นวายอะไรกับใคร อยากจะพักสักหน่อยช่วงนี้คุณจะขี้ระแวงไม่ไว้ใจใครง่ายๆ อังคารเป็นเจ้าเรือนมรณะด้วยเมื่อมาอยู่ในภพวินาศทำให้คุณค่อนข้างวิตกกังวล จิตตก อาจจะมีความทุกข์ใจ มีความเศร้าโศกเสียใจในหลายๆเรื่อง มีเรื่องยุ่งยากเกี่ยวกับมรดก มีศัตรูที่ไม่เปิดเผย คอยขัดขวางความเจริญ ขัดขวางความก้าวหน้า ระวังความประพฤติการกระทำการตัดสินใจของคุณด้วยนะบางทีติดประมาทคึกคะนองหรือว่าเลินเล่อยิ่งมีราหูมากระตุ้นคุณด้วยทำให้คุณมีความกล้าจนเกินทำอะไรเร็วขาดความรอบคอบแล้วอาทิตย์ก็ทับลัคคุณก็ยิ่งใจร้อนอารมณ์ร้อนจะทำให้มีเรื่องผิดพลาดเสียหายเกิดขึ้นได้ง่ายนะดาวประจำตัวอยู่ร่วมกับดาวพุธเจ้าเรือนอริและเจ้าเรือนสหัชชะดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ขัดแย้งคู่วิวาทะมีปากมีเสียงกับคนรอบข้างรอบตัวกับเพื่อนพี่น้องเว้นระยะห่างกันสักนิดนึงก็ดีนะกับเพื่อนกับพี่น้องในช่วงนี้นะคืออยู่ห่างๆแบบห่วงๆจะดีกว่าอยู่ใกล้กันแล้วก็มีโอกาสที่จะมีปากเสียง หรือว่าขัดแย้งกันในเรื่องของผลประโยชน์ในเรื่องของเงินทองเพื่อนไม่ค่อยจริงใจเอาเปรียบนำความเดือดร้อนมาให้บางทีต่อหน้าดีๆนะพอลับหลังคือต่อหน้าเนี่ยดูเหมือนจริงใจพอลับหลังนี่มักจะพูดจาทำให้เราเสียหายใส่ความทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง ข้อดีของดาวอังคารที่ร่วมกับราหูคู่ดาวธาตุลมนะทำให้คุณมีความกระตือรือร้นมีความคล่องตัวสูงและมีโอกาสดีๆที่ไม่คาดคิดเข้ามาในเรื่องของการหาผลประโยชน์การหารายได้เพิ่มอาจจะได้เงินพิเศษจากงานพิเศษ ในด้านการงานดาวเสาร์ดาวการงานยังสถิตอยู่ที่ภพลาภะ คุณก็จะมีความมุ่งมั่นมีความทะเยอทะยานมีโชคในเรื่องของงานมีโชคจากผลของงานการทำงานจะได้ผลตอบแทนสูงมีรายได้จากงานค่อนข้างดีได้ทำงานหรืออยู่ในแวดวงสังคมที่มีเกียรติทำงานร่วมกับเพื่อนพี่น้องก็ได้หรือว่าคุณได้เจอเพื่อนสนิทในการทำงานที่จะสนับสนุนซึ่งกันและกันผู้ใหญ่เจ้านายก็ช่วยเหลือเมตตาประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานมีโอกาสที่คุณจะมีชื่อเสียงจากธุรกิจการงานที่ทำธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศงานที่ไม่มีหน้าร้านงานทางสื่อสังคมโซเชียลงานออนไลน์ต่างๆหรือว่างานที่สนับสนุนอยู่เบื้องหลังมีความสำเร็จมีความโดดเด่นได้ผลตอบแทนเป็นที่น่าพอใจ เกตที่ร่วมกับดาวเสาร์ดาวการงานของคุณทำให้อาจจะมีเรื่องขลุกขลักวุ่นวายหน่อยนะเกี่ยวกับงานของคุณ ทำงานหลายหน้าที่ในเวลาเดียวกันหรือว่ามีศัตรูในที่ทำงานการงานมีอุปสรรคมีปัญหาให้ต้องแก้ไข แล้วก็ระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาผิดพลาดอาจจะทำให้กลายเป็นคดีความขึ้นได้อย่าทำงานหนักมากเกินจนละเลยเรื่องสุขภาพนะเพราะคุณจะเจ็บป่วยแบบกระทันหันได้ในด้านการเงินดาวศุกร์ดาวการเงินตอนนี้ทับลักษณ์คุณอยู่แต่ว่าดาวเป็นประดาวการเงินที่เป็นประทำให้การเงินคุณอ่อนตัวไม่ได้แปลว่าหาไม่ได้หาได้เพียงแต่อาจจะหาเงินไม่ได้เหมือนก่อนหรือหาเงินมาได้แล้ว มันมีเรื่องให้คุณต้องใช้จ่ายอยู่เสมออาจจะหาเงินด้วยความเหนื่อยความยากลำบากแล้วอังคารเจ้าเรือนไปแจ้งผลในภพวินาศมันมีทั้งได้และเสีย ได้คุณมีโอกาสที่จะได้เงินแบบลับๆได้เงินที่เปิดเผยไม่ได้ได้เงินที่คุณไม่คิดว่าจะได้ได้เงินจากทางไกลได้เงินจากต่างประเทศตัวคุณจะมีไอเดียในการหาเงินมีโชคลาภจากการเสี่ยงส่วนด้านเสียเนี่ยคุณก็จะเสียเงินแบบไร้สาระเสียเงินแบบที่ไม่คิดจะเสียเหมือนกันนะเสียเงินจากคดีความเสียเงินเพราะคนรอบข้างรอบตัวหรือว่าถูกหลอกถูกโกงจากคนใกล้ชิดคือพอดาวการเงินเป็นประเนี่ยคุณมักจะหมดเงินเพราะคนอื่นอันนี้ระวังด้วยแต่คุณยังมีตัวช่วยชั้นดีคือดาวพฤหัสเจ้าเรือนศุภะและเจ้าเรือนวินาศที่สถิตอยู่ในภพการเงิน มีความสามารถอะไรตอนนี้เอาออกมาใช้ให้หมดนะไม่ต้องกักไม่ต้องเก็บเป็นโอกาสที่คุณจะตั้งเนื้อตั้งตัวได้สำเร็จนะบอกเลยสำหรับชาวเมษ1ปีจากนี้ไปโอกาสที่คุณจะขยับขยายฐานะยกระดับฐานะทางการเงินให้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นมีไอเดียอะไรหรือว่าคุณอยากทำอะไรคุณลงมือทำก่อนเลยอย่าเอาแต่คิดนะเจอปัญหาแล้วแก้มันยากตอนที่คุณเริ่มต้นแต่เมื่อคุณลงมือทำคุณเดินไปสักระยะหนึ่งทุกอย่างมันจะเข้าที่เข้าทางมันจะง่ายขึ้นแล้วคุณยังได้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุนทางด้านการเงินหรือว่าแนะนำช่องทางผลประโยชน์แนะนำโอกาสดีๆให้ ธุรกิจการค้าการขายงานที่ติดต่อกับต่างประเทศอันนี้เด่นจริงๆนะประสบความสำเร็จมาก วันที่ 21 พฤษภาดาวศุกร์ดาวการเงินสถิตภพการเงินดาวเป็นเกษตร ยังไม่พอนะเกษตรนี่แปลว่าความมั่นคงแล้วนะยังไม่พอดาวศุกร์คุณไปอยู่กับดาวพฤหัสเจ้าเรือนศุภะดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ทรัพย์คู่โชคเพราะฉะนั้นการเงินของคุณจะอุดมสมบูรณ์มากหาเงินได้คล่องหาเงินได้มากหาเงินเก่งคนที่ทำธุรกิจเป็นของตัวเองนี่คือการเงินจะไหลเข้านะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองประสบความสำเร็จทางด้านการเงินมีรายได้ดีจากธุรกิจการงานที่ทำเครดิตทางการเงินดีคุณจะติดต่อประสานงานเจรจาด้านธุรกิจราบรื่น กลุ่มดาวอาทิตย์พุธศุกร์พฤหัสเป็นกลุ่มดาวที่ให้คุณกับชาวเมษมากๆ คุณจะมีโอกาสดีในเรื่องการเงินเข้ามา การเข้าสังคม การพบปะผู้คนจะทำให้คุณมีโชคลาภตามมา เพื่อนฝูงแนะนำช่องทางการหาเงินหาผลประโยชน์ให้ ตัวคุณเองก็มีไอเดียมีความคิดริเริ่มในการที่จะแสวงหารายได้ คือพอจังหวะดีเนี่ยคุณทำอะไรดีหมดนะ ฐานะทางการเงินดีขึ้น ทำอะไรมีโชคลาภผู้ใหญ่เมตตาสนับสนุน เพื่อนฝูงช่วยเหลือ บางท่านอาจได้เริ่มธุรกิจการงานใหม่ๆ ในด้านความรัก ดาวศุกร์ดาวคนรักคู่ครองเป็นประทับรักคุณอยู่ พอดาวความรักเป็นประเนี่ยบางทีมันทำให้ความรักอาจจะไม่เติมไม่เต็มหัวใจ คนที่มีครอบครัวแล้วช่วงนี้ความรักอาจจะจืดจางไปบ้าง ไม่ค่อยสนใจกันเท่าที่ควรหรือว่ามีเรื่องต้องห่างกัน ส่วนคนโสดคุณก็จะมีเพศตรงข้ามเข้ามาพัวพัน อันนี้ต้องดูให้ดีเลือกให้ดีนะ เพราะคนที่เข้ามาอาจยังมีพันธะผูกพัน ระวังคู่ของคนอื่น หรือคนที่เข้ามาจะมีสถานะที่ด้อยกว่าคุณ วันที่ 21 พฤษภาดาวศุกร์ดาวคนรักคู่ครองเป็นเกษตรในภพการเงิน ชีวิตคู่ก็จะกลับมามีความสงบมีความรักความราบรื่นดีขึ้นนะ กลับมาดูแลเอาอกเอาใจกัน คนโสดถ้าคุณเจอคนรักในช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้ เจอเป็นคู่แท้คู่บุพเพเช่นกัน คนที่เข้ามาจะมีสถานะดีหาเงินเก่งนะ อาจจะชอบทานอะไรอร่อยๆ หรือว่าคุณจะร่วมทำธุรกิจการงานร่วมกับคนรักคู่ครองก็ประสบความสำเร็จ คนที่คบกันมานานๆ ถ้าตัดสินใจใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันในช่วงนี้นะ คุณก็จะช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะครอบครัวให้ดียิ่งยิ่งขึ้นต่อไป นี่คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนพฤษภาคม ขอให้คุณมีความสุขมากๆเลยในเดือนนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า